ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสขอพรได้แค่ข้อเดียว พรที่ครอบคลุมทั้งเงิน งาน สุขภาพ ความรัก และความสงบใจ คุณจะขอว่าอะไร เชื่อไหมว่ามีประโยคสั้นๆ ข้อเดียว ที่เอาอยู่ทั้งหมดนี้ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านสอนไว้อย่างงดงามว่า เวลาเราทำบุญ ให้อธิษฐานสั้นๆ ว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ ประโยคเล็กๆ แต่พลังใหญ่ เพราะคำว่าความดี รวมพรทั้งปวงไว้แล้ว ส่วนไม่มีความทุกข์ คือปิดประตูเหตุแห่งทุกข์ทั้งมวล และท้ายสุด นิพพานะ ปัจจโย โหตุ คือเข็มทิศพาใจเราไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลองแยกดูทีละส่วนกันค่ะ 1. ขอให้พบแต่ความดี ความดีไม่ใช่แค่ทำบุญใส่บาตรแล้วจบ ไม่ใช่แค่สิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต การงานที่ดี การเงินที่ดี คู่ครองที่ดี สุขภาพแข็งแรงเท่านั้น แต่คือคุณภาพของใจที่พาเราเลือกทางที่ถูกด้วย เลือกคำที่ควร เลือกงานที่สร้างสรรค์ คนมีความดีแม้เริ่มจากศูนย์ ก็หาทางเติบโตได้ เพราะความดีดึงดูดโอกาส ดึงดูดมิตรแท้ และยืดอายุของความสำเร็จ อยากมั่งมีหรือ ความดีทำให้เราหาเงินอย่างใสสะอาด เก็บรักษาเงินได้อย่างมีสติ ใช้เงินให้เกิดคุณค่ากับชีวิตและสังคม อยากสุขภาพดีหรือ ใจที่ตั้งอยู่ในความดี จะคอยเตือนให้เราดูแลตัวเอง ไม่ตามใจกิเลสจนทำร้ายร่างกาย อยากได้ตำแหน่งหรือความก้าวหน้า ความดีทำให้เราได้รับความไว้วางใจ และไว้วางใจนี่แหละ คือบันไดเลื่อนที่สูงกว่าเส้นสายใดๆ อยากให้ผู้คนรักและเมตตา ความดีภายในใจสะท้อนออกมาเป็นถ้อยคำและการกระทำที่นุ่มนวล ใครอยู่ใกล้ก็สบายใจ 2. ไม่มีความทุกข์ ไม่ใช่แปลว่าชีวิตจะไม่มีเรื่องให้เจอเลยนะคะ แต่หมายถึงไม่มีเหตุให้ทุกข์เกินจำเป็น ไม่มีโรคภัยจากการใช้ชีวิตผิด ไม่มีศัตรูจากการทำร้ายใครก่อน ไม่มีอุปสรรคจากการคดโกงตนเองและผู้อื่น เหมือนเราเอาไม้หนามออกจากรองเท้า เมื่อชีวิตเราเดินต่อ แต่ก้าวแล้วไม่เจ็บเหมือนเดิม ทำไมต้องอธิษฐานแบบนี้ เพราะถ้าขอแต่ผลโดยไม่ขอเหตุ เหมือนเราไม่รักษาศีล เราอาจได้ของดีมาใส่มือตอนเช้า แล้วหล่นหายตอนบ่ายก็ได้ ลองคิดดูนะคะ รวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินอาจจะกลายเป็นไฟเผาตัวเอง หรือหมดไปกับการพนัน ตำแหน่งที่ได้มาเร็ว แต่ขาดคุณธรรม ใช้ตำแหน่งกดขี่ผู้อื่น หรือทุจริต ตำแหน่งนั้นก็อาจจะอยู่ได้ไม่นาน เวลามีคู่ครองที่ดี แต่ใจไม่ซื่อสัตย์ คบชู้ ก็พาให้เจ็บทั้งเขาและเรา สุดท้ายมีแต่หนี้กรรมให้สะสาง แล้วหัวใจของการพบแต่ความดีคือปัญญา เพราะคนจะทำดีได้ ต้องเห็นคุณค่าของความดีเสียก่อน ปัญญาเปรียบเหมือนแสงไฟในห้องมืด พอเปิดแล้วเราเห็นทาง เห็นหลุมบ่อ เห็นประตูออก ด้วยปัญญา คนจนก็วางแผนจากความพอเพียง แล้วค่อยๆ มั่งคั่ง คนไร้โอกาสก็สร้างโอกาสด้วยความขยันสัตย์จริง คนที่รู้สึกไม่มีใครรัก ก็เรียนรู้วิธีสื่อสาร ฟังเป็น พูดเป็น ใจเป็น จนผู้คนอยากเข้าหา และเมื่อมีปัญญา เราจะตัดสินใจได้ถูกต้อง ความชั่วให้โทษ ไม่ทำ ความดีมีแต่คุณ ทำให้สบายใจทั้งวันนี้และพรุ่งนี้ แล้วทำไมต้องเติม นิพพานะปัจจโย โหตุ ประโยคนี้แปลตรงๆ ว่า ขอให้เป็นเหตุให้ถึงนิพพาน ใส่ไว้เพื่อคอยดึงใจเราไม่ให้หลงทาง ติดในสังสารวัฏ เราดีวันนี้ พรุ่งนี้อาจเผลออีกก็ได้ แต่ถ้าเราตั้งเข็มทิศไว้ที่ความพ้นทุกข์ ทุกบุญที่ทำจะไม่ใช่แค่บุญชนิดได้ผลชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นบุญที่ค่อยๆ ปรับนิสัย ปรับมุมมอง จนใจเราเบาบางจากกิเลส เป็นอิสระขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ทำบุญ ไม่ว่าบุญเล็กหรือบุญใหญ่ จะใส่บาตร ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ให้เราตั้งจิตนิ่งสักอึดใจ แล้วอธิษฐานว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโย โหตุ บอกตัวเองเบาๆ ว่า วันนี้เราขอทั้งเหตุและผล ขอทั้งหนทางและปลายทาง แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ วางใจให้อ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอ เดินหน้าทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ถามตัวเองว่า วันนี้เราพบความดีตรงไหน และเราปล่อยความทุกข์ได้ตรงไหน อย่าลืมนะคะ คำอธิษฐานไม่ใช่คาถาเรียกผลลัพธ์โดยไม่ต้องลงมือทำ แต่เป็นการตั้งเข็มทิศให้ใจเดินไปถูกทิศ ถ้าใจไปถูกทิศ ก้าวเล็กแค่ไหนก็พาเราไปไกลได้ ความดีจะค่อยๆ มาปรากฏในรูปของโอกาสที่เหมาะสม คนที่ใช่ คำที่ควร งานที่ซื่อตรง และความสงบที่มั่นคงขึ้น สรุปง่ายๆ พรข้อเดียวที่ครอบจักรวาลคือ ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ เพราะความดีคือรากของทุกพรที่ยั่งยืน การปลอดทุกข์คือการตัดเหตุแห่งความพัง และเข็มทิศสู่นิพพานคือการป้องกันไม่ให้เราหลงทางในวังวนเดิมๆ